ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
พวกพี่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อายุเลขสองไง
ครับ
ยี่สิบสี่ น้องเท่าไหร่พี่เท่าไหร่ครับ
เลขสาม
ผมเลขสาม ยี่สิบสี่นี่นี่ในเนี้ยมึงแก่สุดเลยมานี่ มึงแก่สุดเลย
อุ้ยอุ้ยมึงอะยังดีนะที่มึงได้ตีกองยาวใครไม่รู้จับกูไปเต้นพัด
เดี๋ยวไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจำท่าไม่ได้แต่แรกอยู่แล้ว
นี่พวกพี่ดีนะพวกพี่ยังได้รำอ่ะ
อะไร
ผมนี่ขับรถจากเพชรบุรีสองชั่วโมงฮะถึงอยุธยา
เป็นไง
ห้าโมงเย็นกูไม่ได้รำ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมึงไม่รำไม่อะไรแต่มึงได้เมาไง มึงได้เมาไงเดี๋ยวกูจะให้จะให้วนาลีลงเฟซตอนมึงถอดกางเกงเหลือเกงในตัวเดียว เดี๋ยวกูจะให้ลง เดี๋ยวกูจะให้ลงมึงได้เมา
เราไม่เป็นไร
พี่
ต่อไปนี้
ได้หมดด้วย
อันนี้คณะอะไรสองเทพบุตรเดี๋ยวมึงลาออกมึงไปอยู่คณะพี่
คณะอะไรพี่
สามทรหด
แค่ชื่อนี่ก็
ลิเกกูไม่เน้นอะไรเน้นโชว์เดี๋ยวกูจะหาแน็กโน่มาตีกองยาวทั้งคืน
ไอ้พวกมึงไอ้พวกสามทรราชถ้าเกิดมึงแน่ใจว่าสตริงดีกว่าลูกทุ่งนี่มึงประชันได้เลย
ได้เลยพี่
ถ้าชนะกูจัดโคโยตี้แจ่มๆให้
จริงไหมเนี่ย
ถ้าเกิดชนะเดี๋ยวจัดโคโยตี้ให้เลย
ได้เลย
เอาเลยสวยเลย
ได้ได้ผม
สตริงกับลูกทุ่งนะ
เอาพี่
มึงส่งตัวแทนมาเลยนี่เดี๋ยวกูขอแนะนำตัวก่อนละกัน
มันไม่รู้จักพวกเราซะแล้ว
ครูเจครับแม่แม่
ครูเจ
เป็นครูนาฏศิลป์อ่างทองเอกร้องทุกครั้งที่มีโขนพระราชทาน เบอร์หนึ่งของการร้อง ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงส่งใช่ไหมเพื่อนเพลงส่งเพลงเสภาอะไรเอ่ยนี่ลูกทุ่งของจริง
เก๊กอะไร
ไปยืนนู้นไปยืนนู้นดิยืนนู้นยืนนู้น
ไอเด็กพวกนี้ไม่รู้จัก
ไอเด็กไม่รู้จักเดี๋ยวผมจะขอส่งครูเจไปประลองไปประชันเพลงลูกทุ่งก่อนส่งตัวแทนไปเลย
นี่เหรอครับคนแรกเหรอครับ
เจอผมเลย
ฝ่ายลูกทุ่ง
โอ้โหหน้าอยู่กับยอดรักเลยพี่
นั่นแน่ดูมันเอา
ปากดี ลุงมันว่าพวกเราอะสามสิบอัพอย่างเราจะสู้มันได้ไหม
ฟังพวกอิวสลิกอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ พี่ปริน
เอาก่อนเลยครับ
เพลงอะไรบอกเขาเลย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
นี่
พี่ลุยจัดการเลยพี่เดี๋ยวแม่ฟังเลยแล้วสตริงกับลูกทุ่งนะฮะ
ไม่ไหวอ่ะ
นี่เวลาเราจะเต้นก็ต้องเต้นไง
ไม่มันอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ
ชอบเนี่ย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
พี่ไม่ได้ขอบคุณมากครับผม
ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจ ยังว่าง
อะไรเนี่ย
จะคอยขัดถู
ดูไหมครับเรา
ห้องใจไม่ให้ดำด่าง นักเบา จะเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ไปนู่นแล้ว
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ปิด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 
ได้ไหม
ตัวผมแม่ของจริงดี เอาไปเริ่มไป
ว่า ถ้าหากสมหวัง ร่วมเดินทางดังว่า
เพลงอุ้ยวับ
จะรักจะเฝ้าบูชาขอเธอมาวิบวับกับฉัน
วิบวับ
อ่า
หากแม้นวิบวับ
เอาใช่
วิบวับ อะไร
แพ้แล้วนะพี่
แพ้ผมหนึ่งศูนย์นะ
พระเอกมึงไปวิบวับได้เจ
ไอ้นี่มันวิบวับข้างหูว่ามันเราไม่หยุดเลยอะ
วิบวับแล้วไม่ได้แล้ว
แพ้แล้วพี่
หายแล้วขอเป็นพระเอกกูไปวิบวับวิบวับแล้ว
ช่วยด้วยช่วย
เอ้าพี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปวิบวับกัน
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคนที่มีสติมากที่สุดผมสวดมนต์
คุณสวดมนต์นั่งสมาธิ
ผมอยู่ในศีลในธรรมผมนั่งสมาธิผม
ช่วยแก้ช่วยแก้หน้าให้หน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
คนแรกแพ้ไปแล้วเอาคนที่สองแก้ผ้ามาเลย
แก้หน้าแก้หน้า
เออแก้หน้าแทนเลย
ไอ ไอเอ็มเค
โอเคครับเดี๋ยวพี่โน่เดี๋ยวผมจัดการเอง
จัดเลย
เฮ้ยพอดีเลยอ่ะพี่แน็ก
ว่าไง
เดี๋ยวฟังก่อนเลย
พอดีเลยอ่ะ
ทำไม
วันนั้นอ่ะ
เออ
อะไรพี่เดี๋ยวพี่ตัวสุดท้ายพี่จัดการตัวสุดท้ายผมจัดการให้
ครับ
ขอเสียงให้คนลูกทุ่งหน่อยได้ไหมครับ
นี่เขามีเพลงของตัวเองด้วยนะ
โอ้โห พี่ชายครับ
โอ้ย
พี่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 
อะไร
ไปไหนน่ะ
อะไร
ดูภาพผมก่อน
เต้นเต้นเนี่ยโอเค
ไก่จ๋า
โอ้โหไก่จ๋าด้วยครับโอ้โห
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ยังไง
เหมือนเสียงคนร้องไห้
กำลัง
แต่ชายชายเจ้าน้ำตา
แฟนผมขอพับ
เสียงนี
พับพับพับแฟน้ผมขอพับ
เป็นเสียงคนปวดอุรา
พับพับพับตอนนี้เกือบหลับ
จึงร้อง
หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย
ครวญหา ไก่จ๋
พับพับพับ
แฟนผมขอพับ
าหลบหน้า ไปไหน
พับพับพับแฟนคุณละขอละพับ
ไก่
พับละพับละพับละแฟนละคุณละขอพับ
จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง
พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับ
ฉันกลายเป็นคนเศร้ามอง
พับ
คอพับเกือบจนสิ้นใจ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เกินเกิน
แพ้แล้วเนี่ย
แพ้แล้ว
หรือ
พี่
มีคอพับ
พอแล้วแพ้แล้ว
พี่โน่แพ้แล้วแพ้แล้ว
ไอ้พวกนี้ทำกูเสียหน้าหมดเลยใช่ไหมเออ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
แล้วมึงบอกสวดมนต์ไง
แล้วบอกสวดมนต์
มึงไปพับเอาตอนไหน
พอดีเลย
เข้าหัว
วันนั้นอ่ะไอ้นี่ถอดกางเกงไอ้นั่นถอดเสื้อเวียงเงี้ย ใช่ป่ะ
ฮะ
วันนี้ไปกินเหล้า
กูให้สามคนมัดรวมกันมาเลย
อะไรพี่
เดี๋ยวกูจะร้องเพลงลูกทุ่งเพลงนี้
ไม่ต้องสามหรอกพี่ผมคนเดียวก็พอแล้ว
ฟัง
สู้มันสู้มัน
กูจะต้องเอา
พี่จะเอาเพลงลูกทุ่งลูกเลี้ยงหรือลูกไหนพี่จัดมาเลย
กูจะต้องชนะมึงให้ได้เพื่อกูจะได้โคโยตี้
โอ้โห
แม่จ๋าขอวันหนึ่งนะจะได้โคโยตี้นะขอโคโยตี้วันหนึ่ง
ซ้อมตั้งแต่สองทุ่มอ่ะ
ร่องเรือหารัก
ร้องเลยสองทุ่ม
เพลง
ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน
เพลงนี้เพลงเพลงเขาเลย
สู้เขาพี่เคสู้เขา
ล่องเรือหารัก ให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันเป็นขวัญหู
เออเออ
ให้ดูกันเป็นขวัญตา
ลูกทุ่งจะสู้สตริงได้ไง
ฟังกันนะครับ
แม่แม่จับตาดูพี่เอ็มเคไว้นะแม่ สุดยอดแน่
ล่องเรือมา หา รัก สักคน
เสียงหวาน
รวยหรือจนให้ใจรักแน่
ปวดหัวมากอะ
เจ็ดย่านน้ำและลอยลำแคว สอดสายตาแล หายิง รักจริง หนึ่งนาง
เอาด้วย
หนุ่มชาวเรือ
ให้เขาร้องไปก่อนเพื่อน เราให้ร้องเราไม่โชว์
ร้องก่อน
คนเรือระทม ระทมน้อยนา
ตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
จอดท่า ไหน สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ น้ำคู่เรือที่วางคู่ป่า วายวายวายนี่มันมาเทือนนี่วา ผาคู่ภูเขา
วายวายวายนี่มันมาเทือนนี่วา
น้อย
วายวายนี่มันมาเทือนนี่วา
ไหล คู่เกี่ยว
วายวายวายนี่มันมาเทือนนี่วา
คู่เกี่ยว กอดประเทืองเอวาเยี่ยว
ด่าด่าเขาไหมอ่ะ ด่าผมไหม
เห็นไหมเนี่ย
ร้องท่อนเดียวซ้อม
แพ้เลย
สองทุ่มเนี่ย
ประเทืองมึงตั้งแต่สองทุ่มนะ
ไอ้คลิปหายเอ้ยกูไปกอดประเทืองเววาแล้วกู
แพ้เนี่ยไม่มีสติ
แพ้แล้วเราก็ไม่ได้โคโยตี้อะสิ
พี่
พี่
สามศูนย์นะ
เออ
แพ้แล้วนะ
โคโยตี้พวกผมอะครับ
ตามที่รับปากไว้
อ่ะได้มึงมายืนสามคนตรงกลางเลยลูก
บอกแล้ว
กูกูเรียงตาม top แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเลือกตัวเดี๋ยวเลือกตัวให้มึงเลยอันนี้
เอาดีๆเลยขอขอ
มึงเป็นพี่ใหญ่ มึงเป็นพี่ใหญ่ตัวแรก
ขอเบอร์ตองไงเบอร์ตอง
อ่าอันนี้มึงเป็นพี่รอง
พี่ครับ
อะไร
ใครบอกไอ้อุ้ยเป็นพี่ใหญ่
ก็ก็นี่ไงมันเป็นพี่ใหญ่
ผมอาจจะใหญ่กว่ามันก็ได้
มึงอาจจะใหญ่กว่ามันแต่กูแน่ใจได้ว่าในสี่คนนี้กูยาวสุด
อะไรอะพี่แขนใช่ไหม
ใจใจใจกู
ไม่เป็นไรพี่ให้พวกพี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวไป เดี๋ยวความเปลี่ยนพุกเอง เดี๋ยวความเปลี่ยนพุกเอง
คนน่าจะชอบทุกเยอะมึงชอบปงตัวเอง
สายความ
เอางี้
ครับพี่
เดี๋ยวมึงสามคนยืนสามคนยืนหลับตาเลย
หลับตา
เดี๋ยวกูให้โคโยตี้มา แบบ
รูปไหลผมอ่ะ
เอาละทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ โปรดสงสาร สามคนของผมด้วยเป็นน้องรักของผมทั้งสามคนเป็น generation ใหม่ของสองเทพบุตรที่รักวันนี้จัดโคโยตี้เอ็มแจมหลับตาเลยลูกเดี๋ยวพี่จัดให้
อุ้ยเพื่อนโคโยตี้เว้ยพี่แน็กพี่โน่ใจดีวะ
ไป
แม่ค้าก็ไม่เคยชอบเลย
หลับตาหลับตาหลับตา
หลับตา
หลับตา
คนรักสองเทพ
ชนะชนะเพราะประเทืองมึงเลยนะ
เออหลับตาหลับตา โคโยตี้
ใช่ช้ามาก
แบบรูปๆอ่ะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เอาเลย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่
โอ้โอ้โอ้ยน้อง
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
โอ้ยพี่
อย่าเพิ่งลืมตาอย่าเพิ่งลืมตาไอ้มึงอย่าเพิ่งลืมตา
โอ้ย
ลืมเขาไหม
ขอบคุณพี่แน็กมากนะครับ
โอ้น้อง
ขอบคุณพี่แน็กด้วย
น้อง
ขอบคุณพี่แน็กด้วยครับ
น้ำตา
ลืมตาลืมตาลืมลืมตาดูลืมตาดู
ลืมลืม
ว้าว
ถึงว่าเอลวิเทียนแต่งแต่งสวยแล้วนานเลย โอ้ย
พี่ครับ พี่ครับ
ว่าไง
พี่ครับ
ว่าไง
โคโยตี้พี่อะจักแร้เหม็นมากเลยครับ
ทำไม
ว้าวหมดเวลาทำการ